วิธีการ Add Printer สำหรับการเชื่อมต่อแบบ Network โดยใช้ I P Address กรณีที่ไอคอน driver เครื่องพิมพ์หายไปสำหรับระบบปฏิบัติการ Windows สิบเอ็ด เปิดโปรแกรม Control Panel ของคอมพิวเตอร์ขึ้นมา จากนั้นคลิกที่ไอคอน Hardware and Sound แล้วคลิกที่ Device and Printer เลือกที่ Printer and Scanner นะคะ คลิกหัวข้อ Add Device แล้วรอสักครู่ จากนั้นคลิกที่ Add Manually ค่ะ ในหน้า Find a Printer by Other Option ให้คลิกเลือกหัวข้อ Add a Printer Use I P Address or Hostname จากนั้นคลิก Next ค่ะ ในหน้า Type a Printer Hostname or I P Address หัวข้อ Device Type ให้เลือก T C P slash I P Device และหัวข้อ Hostname or I P Address ให้ระบุเป็นตัวเลข I P Address ของเราลงไป เช่น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามแปด สำหรับ I P Address ที่ระบุลงไปนั้น ต้องเป็น I P ที่ได้จากเครื่อง Brother นะคะ สำหรับคลิปนี้จะไม่ได้แนะนำวิธีการตรวจสอบค่ะ จากนั้นคลิก Next ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Detecting T C P slash I P Port ขึ้นมา ให้รอสักครู่นะคะ เครื่องกำลังค้นหา I P port ของเราอยู่ค่ะ หน้าต่าง Which version of the driver do you want to use ให้เลือก Use the driver that is currently installed วงเล็บ Recommend แล้วคลิก Next ค่ะ จากนั้นในหน้าต่าง Type a Printer Name จะแสดงชื่อรุ่นเครื่องที่เราต้องการ Add Printer ขึ้นมาให้ ให้เราคลิก Next ค่ะ หน้าต่าง Printer Sharing ให้เลือก Do not share this printer แล้วคลิก Next ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายจะแสดงหน้าต่าง You successfully add Brother D C P T แปดสองศูนย์ D W Printer ขึ้นมา หากต้องการตั้งค่าให้เครื่องพิมพ์นี้เป็นเครื่องพิมพ์เริ่มต้น ให้เลือกที่ Set as the default printer จากนั้นคลิก Finish ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ขั้นตอนการ Add Printer โดยใช้ I P Address ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สังเกตในหน้า Printer and Scanner จะปรากฏชื่อเครื่อง Brother ที่เราเพิ่งทำการ Add เข้าไปใหม่ จากนั้นก็สามารถทดสอบใช้งานได้เลยค่ะ
Brother at your side.